เดี๋ยววันนี้จะพามา ดูความสามารถ ของรปภเรานะครับ นะรปภเราซึ่ง แกแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงมากวันวันหนึ่งเนี่ยการออกกำลังกายของแกจะเป็น
ผู้จัดการตั้งเป้าไปเท่าไหร่
พิเศษ นะครับ
นะ
ตอนนี้ก็ นะครับ คุณรปภของเรานะครับ ซึ่งออกกำลังกายทุกวัน นะครับ มีความแข็งแรงมากอยู่ที่นี่ในบุรีรัมย์ถือว่าท้าได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาโชว์สเต็ปนะฮะขั้นต่ำนะครับ
ขั้นต่ำ 50
มี ขั้นต่ำ50นะครับ แต่จริงๆเกินกว่านี้นะครับ ตอนนี้ลองมาดูนะครับ ขั้นต่ำตอนอายุตอนนี้ก็อายุเท่าไหร่ครับ
อายุบอกอายุเลยอายุ 66
อายุ66นะครับ มีจะบอกสาวคนไหนไว้ไหมครับ ไม่มีนะฮะ สาวไหนสนใจคุณ ที่รปภยังโสดนะครับ นะครับดูท่าเตรียม นะครับดูท่าเตรียม ดูพร้อม
นับด้วยนับด้วย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17แรงๆนะครับ18 9คนที่ทำได้ต้องออกกำลังกายทุกวันนะครับ20 28เรามาจับเวลานะครับสบายสบาย29 30เกินครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้30แล้ว31 32 33 34ขึ้นสุดลงสุดนะครับไม่ใช่แยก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 นะ35 36 40ยังไม่ได้ยินเสียงหอบเลยนะครับเนี่ย40แล้ว41 42เน้นย้ำนะครับยังโสดอยู่นะครับยังโสดอยู่43 44 45 46 60 60แล้วนะครับเกินเป้าแล้ว61 62ดูครับความแข็งแรงความแข็งแรง63 64น่าจะถึง70นะครับน่าจะถึง65 66 67สาวใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับ68ยังโสดอยู่ยังโสดอยู่69 70เห็นไหมนะครับ เก่งมากครับเก่งมากครับเนี่ยอายุขนาดนี้ทำได้ขนาดนี้ ยังอายเลยนะครับดูไว้ดูไว้
เพื่อการได้30
<laughs> อย่างผมน่าจะไม่ถึง10นะครับหนักพุง นี่ต้องออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันนะครับถ้าไม่ออกทุกวันเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อจะตึงนะครับเดี๋ยวจะช็อตเอาง่ายๆนะครับนี่คือการผลดีของการออกกำลังกายนะครับนี่คือรปภ.ของเราซึ่งอยู่ที่ทาทามอเตอร์บุรีรัมย์นะครับสาวใดสนใจติดต่อได้ครับตอนนี้ยังโสดอยู่นะฮะมีไร่มีนานะครับอยู่คูเมืองนะครับอยู่บ้านอะไรนะ อยู่บ้านสะบัวแคนดงนะครับไปหาได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็
สะบัวสะบัว
รับสมัครแม่บ้านนะครับคนดูแลเพราะว่าตอนนี้เหงาโสดมาหลายปีแล้วครับ รอบนี้ได้70รอบหน้าเอาเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับรอบหน้าเท่าไหร่บอกท่านผู้ชมไปเลย
120ยังไม่บอกผ่านเอาต่อรองต่อรอง 120ต่อเหลือเท่าไหร่ลดให้20เอาลดให้กันเองไม่บอกผ่านนะครับไม่บอกผ่านนะครับไม่ได้กำไรอะไรเลยอ่ะ80เนาะ รอบหน้า80คุณครับ